สนับสนุนโดยโรงเรียนมัธยมปัญญารัฐสีลมซอย18ยาทาบันเทาปวดแคปซิกาพัฒการอาหารปิ้งย่างสไตล์เกาหลีซูกิชิผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะทั้งสองท่านตอนนี้ครับอยู่ที่แท่านของมิตซูบิชิมิราจแล้วก็ซูบิชิบุฟเฟ่ครับ เอาแล้วนะฮะตอนนี้อยู่กับนัทธกอนแล้วก็สนกนาฏนะครับพร้อมไหมครับพร้อมมันก็ยิ่งกว่าพร้อมไม่พร้อมว่าคงไม่มาตอบพ้อไปที่ถูดเรี่ยโ,โหัวมั่นใจใหญ่เลยสองท่านนี้ครับจะต้องแข่งกันกันกบ6กคาถามท,าที่อยู่ตรงนี้เราจะคัดเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นสุดยอดแฟนปัะธท้การมิกาเซ่เอาเลยครับาานัทธกอนเลือกเลยหมายเลขอ,อะไรครับหมายเลขสองครับหมายเลขสองอ่ะมา ตั้งใจฟังคำถามให้ดีครับทราบกันดีว่าศิลปินเนโกจัมเป็นศิลปินสัญชาติไทยที่นอกจากจะมีผลงานเพลงที่โด่งดังในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะฮะสองสาวเนโกจัมเนี่ยยังเคยมีโอกาสไปออกผลงานเพลงที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยครับ,รบซึ่งเนโกจัมได้ออกผลงานเพลงนะฮะมาอย่างมากมายจนมีการนำไปใช้เป็นเพลงประกอบการ์ตูนแอนิเมชั่นของญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับผม นี่คือคำถามครับผมถามว่าการ์ตูนแอนิเมชันที่นำเอาเพลงของเนโกะจัมไปใช้เป็นเพลงประกอบมีชื่อเรื่องว่าอะไรครับครับยังไม่หมดนะครับเ <ๆ S 2> พลงของเนโกะจัมที่ถูกนำไปใช้มีกี่เพลงเพลงอะไรบ้างครับเอาละครับมีการติดต่อจากทางญี่ปุ่นครับผมค่ายคิงเรคคอร์ดให้เนโกะจัมเนี่ยไปทำเพลงที่ญี่ปุ่นครับผมทำาล้วบ้างที่ญี่ปุ่น ก็หลังจากนั้นพอหลังจากได้ออกเพลงก็มีการนําเพลงของสองสาวเนี่ยครับผมมาประกอบอนิเมชันครับผมตัวนัดเองไม่เคยดูนะ <c oughs> ไม่เคยดู <c oughs> ใช่ไหมยังไม่เคยดูครับผมแต่พอจะทราบอยู่ว่ามี2เพลงอยู่ในระบบัมแรกที่ไปทําเพลงที่ญี่ปุ่นเลยครับผมขอตอบครับตอบเลยเหรอฮะเดี๋ยวนะใจเย็นนะครับ ถามของเรานี่นะเราทราบดีเนโกจัมเนีเคอร์ออกผลงานเพลงที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากจนมีการนำไปใช้เป็นเพลงประกอบการ์ตูนแอนิเมชันเลยทีเดียวนะครับการ์ตูนแอนิเมชันที่นำเอาเพลงเนโกจัมเนี่ยไปใช้เป็นเพลงประกอบมีชื่อว่าเรื่องอะไราครับอันยามารุทันเตคิรุมินซูครับเพลงของเนโกจัมที่ถูกนำไปใช้นะฮะมีทั้งหมดกี่เพลงครับ2เพลงครับ มีเพลงปูเป็นเพลงเปิดเรื่องครับและเพลงช่วยมัดหน่อยเป็นเพลงปิดเรื่องครับยืนยันคำตอบนะฮะตอบออกมาเรียบร้อยครับมั่นใจไหมฮะมั่นใจครับโอ้โหนฮะมั่นใจมากเลยนะฮะตอบถูกครับความกดดันจะไปที่ขนกหน้าทันทีพร้อมนะครับและนี่คือคำตอบครับถูกไหมครับถูกไหมฮะ โหนะาโคตดีว้ากตอบฝูกขึ้นนำไปก่อนครับคุณนะะกักขากอนสร้างความกดดันให้แก่คุณกระนกหน้าแล้วละสิครับเนโกจจาแฟนสาวหน้าตาน่ารักที่ผลงานเพลงได้รับการยอมรับจากทั้งในประเทศไทย และประเทศญี่ปุ่นซึ่งหลังจากเปิดตัวซิงเกิลแรกเพลงปูจากอัลบั้มเนโกจ m p ในปี2 5 4 9กระแสปูฟีเมอร์ก็กระจายไปทั่วจนมีการนำเพลงของเนโกจ m p ไปประกอบการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องอันยามารุทันเตะทีรุ่นมิสูจำนวน2เพลงด้วยกันคือเพลงปูที่ฉายเป็นเพลงเปิดและเพลงช่วยบัดหน่อยซึ่งฉายเป็นเพลงจบนั่นเอง อันนี้ตาเราแล้วความกดดันมาอยู่ที่หนลงหน้าแล้วนะครับตอบถูกเล่นใหม่ตอบผิดจบเลยเลือกเบอร์หค่ะเป็นเบอร์ของเคียติกค่ะเออนี่คนนี้สาวกเคียติกอ่ามาตั้งใจฟังคำถามครับค่ายคามิกาเซ่นอกจากจะมีเพลงที่มีเนื้อหานะฮะแล้วก็ทํานองที่โดนใจวัยรุ่นแล้วเนี่ยมิวสิกวิดีโอก็นับได้ว่าเป็นอีก1จุดเด่นที่สำคัญของค่ายคามิกาเซ่เช่นเดียวกันครับ ซึ่งมิวสิกวิดีโอแต่และตัวนั้นเนี่ยจะมีเรื่องราวที่อาจจะสอดคล้องหรือว่าแตกต่างกันออกไปแต่มีมิวสิกวิดีโอตัวหนึ่งที่ได้มีการจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะฮะด้วยการถึง2เวอร์ชั่นด้วยกันครับนั่นก็คือมิวสิกวิดีโอเพลงปล่อยให้ผ่านพัดไปนะของศิลปิน3-2-1นั่นเองโดยความพิเศษครับอยู่ที่มิวสิกวิดีโอตัวที่2นี่แหละฮะเพราะว่าเป็นเวอร์ชันที่พิเศษ แล้วก็ได้รวบรวมเอามิวสิกวิดีโอเพลงต่างๆของค่ายการ์เกาเซมาประกอบกันรวมกันเนี่ยเป็นจำนวนมากนี่คือคำถามครับผมถามว่าเพลงปล่อยให้ผ่านพัดไปของ321ูวในเวอร์ชั่นพิเศษมีมิวสิกวิดีโอที่มาประกอบรวมกันทั้งหมดกี่เพลงครับคำถามเดียวเลยใครนับบ้างเนี่ยในเนี่ยเอาเลยครับ ขนกหน้าใจเย็นๆครับคำถามข้อนี้สำคัญมากถูกเล่นใหม่ครับตอบผิดจบเลยนะฮะขอตอบ40เพลงค่ะผิดแน่ๆอ้าวหนูวะ <c oughs> ก,ก็เมื่อคืนหนูล,ลองเพอเอิญไปเซิร์ชดูเล่นๆแล้วก็ลองนับเล่นๆมันถึง40อะค่ะแต่ว่า เพลงมันจะมีเพลงตัวเดียวกันด้วยค่ะแล้วเขาจะแบบเหมือนแอบเอามาสลับนิดนิดแล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่จะเป็นท่อนท่อนที่ไวๆเขาจะสลับไวมากอะค่ะ m ออะค่ะมันจะฟึ๊บฟึ๊บฟึ๊บใช่ใช่แล้วหนูหนูก็นับนับตามแต่ไม่รู้ว่านิ้วหนูไปตามที่หนูเห็นหรือเปล่าก็สี่สิบค่ะแสดงว่าเราเคยดูแล้วถูกไหมฮะดูแล้วเสร็จปบเราก็ใช้นิ้วเนี่ยนับไปนับมานับได้ประมาณเท่าไหร่นะประมาณ40ค่ะถึง40แต่หนูไม่ชัวว่า40สเศษมีหรือเปล่าเนี้ย ก็เอาตอบถูกครับตอบถูกเริ่มเล่นใหม่ครับข้อนี้ตอบผิดนะครับนัทากรจะเป็นสุดยอดแฟนพันแท้ทันทีเลยนะฮะเอาละครับถามอีกครั้งหนึ่งนะครับเพลงปล่อยให้ผ่านพัดไปของ3 r e เ t อ o ์ชั v e พิเศษมีมิวสิกวิดีโอที่มาร่วมประกอบรวมทั้งหมดกี่เพลงยืนยันคำตอบครับ40เพลงยืนยันคำตอบค่ะเอาละครับตอบมาเรียบร้อยเสียงมั่นใจมากนะฮะเอาละครับและนี่คือ คำตอบครับถูกไหมครับถูกไม่ถูกถูกไหมฮะถูกไม่ถูกถูกไหมครับดูดีเอ้าสี่ิเพลงผิดครับไม่ใช่ครับไม่ถูกครับโอ้โหไม่ใช่นะฮะสี่สิบหเพลงครับ45หเพลงนะฮะ เพราะฉะนั้นนักถากรเป็นสุดยอดแต้มแท้ครับขอเสียงปรบมือใหนด้วยโอ้โหและแล้วก็เป็นคุณนักถากครับที่ได้ดำรงตำแหน่งสุดยอดแฟนพันแท้กามิิกาเซ่ในค่ำคืนนี้ยอดเยี่ยมจริงๆครับยินดีด้วยจริงๆมิวสิกวิดีโอเพลง ปล่อยให้ผ่านพัดไปของฟรีจูวันมีการทําออกมา2เวอร์ชันด้วยกันซึ่งในเวอร์ชันที่2ที่ทําออกมานั้นเป็นเวอร์ชันพิเศษที่มีการนําภาพจากมิวสิกวิดีโอหลายๆเพลงของศิลปินค่ายกับนิกเกเซมาประกอบรวมกันจํานวนถึง45เพลงด้วยกันโดยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก็สามารถเล่าเรื่องได้อย่างต่อเนื่องสวยงามอีกด้วย 私たちはネコダンプです。ネコダンプと神戸星の皆さんは本当にありがとうございます。そして私たちの新しい記憶は新発売です。今一緒にファンパンデー番組を見ましょう。Let's go。Mitsubishi Mirage 1年連続